งานเลื่อยมือ งานเลื่อยมือ ประกอบไปด้วย เครื่องมือ และอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับงานเลื่อยมือ หนึ่ง ใบสั่งงาน สอง โครงเลื่อย สาม ใบเลื่อยมือ ใบเลื่อยมือ ที่ใช้ จะมี สิบแปด ฟันต่อนิ้วและ ยี่สิบสี่ ฟันต่อนิ้ว สี่ บรรทัดเหล็ก สำหรับ วัดระยะและวัดความยาวของชิ้นงานในการเลื่อย ขั้นตอนการเลื่อยมือ ขั้นตอนที่หนึ่ง จับชิ้นงานกับปากกา ให้แน่น สอง นำบรรทัดเหล็ก มาวัดระยะ ชิ้นงาน ให้ได้ขนาดตามความยาวที่ต้องการเลื่อย สาม จับโครงเลื่อยให้แน่น พร้อมเลื่อยชิ้นงาน จนขาด